สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเตรียมพื้นที่หลังบ้านกันนะครับเนื่องจากว่าจะสั่งไอ้ตัวที่เป็นถังผ้าใบพลาสติกมาจะเอามาอนุบาลไว้เลี้ยงปลา วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็จะล้าง ระหว่างนี้รอขนส่งมาก็เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมเอ๊ะมาทำมากางบ่อเติมน้ำใส่เกลือติดวัสดุกรองแล้วเดี๋ยวหาปลามาลงนะส่วนพวกสายฟงสายไฟสายพ่วงอะไรเดี๋ยว ต้องหาวิธีกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เดินไฟเลย ก็คงจะพ่วงเอาง่ายๆก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วหลังจากที่เราได้อะไรนะ ได้สถานที่ที่มันลงตัวเรียบร้อยแล้วค่อยเรียกช่างไฟมาเดินนะครับนะเดินระบบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนครับโชคดีนะทาสีไว้ก่อนแล้วนะ ทาสีแบบกันกันน้ำซึมอ่ะนะเออ มันก็จะได้ดูสะอาดเรียบร้อยครับโอเคครับโอ้สุดยอดเลยครับผมมาแล้วครับ อ่างอนุบาลปลาโอ้ใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะ เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบสูงแปดสิบเซนนะครับจุน้ำหนึ่งตันนะหนึ่งตันหรือประมาณ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็ ถือว่าใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าที่เลือกเป็นบ่อไซส์ประมาณหนึ่งตันเนี่ยเพราะว่ามันในนี่ครับ เวลามันคำนวณพวกเคมีอะไรเงี้ยเขาก็คำนวณเป็นตันเนาะมันจะง่ายนะครับนะ ตามที่ผมไปดูในอ่าเขาเรียกว่านะ ตามที่ผมไปดูใน ที่เขาแนะนำต่างๆใน YouTube นะเขาก็แนะนำว่าเป็น ถ้าเป็นบ่อหนึ่งตันมันจะคำนวณง่ายก็เลยเอาไปเป็นหนึ่งตันครับอ่ะโอเคตอนนี้ประกอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเติมน้ำไม่รู้กี่วันจะเต็มนะครับโอเคครับอุ้ยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะใช้ถังกรองนอกนะ ดูดขึ้นมาตัวนี้ก็เอาไว้ถ่ายแบบทิ้งขี้ปลา เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนมุมนะเพราะว่าไม้มุมนี้ผมว่าไม่ถูกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทิ้งขี้ปลาปั๊บมันจะไปออกทางด้านมันจะมาออกตรงนี้เดี๋ยวจะต้องย้ายให้มันไปอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับนะอันนี้แค่ลองระบบรันระบบดูเฉยๆนะครับ ส่วนตอนนี้ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ หนึ่งตันเขาว่าใส่เกลือประมาณ โลนึงนะ ประมาณนี้โลกว่าก็ได้ผมก็ใส่ไปละข้างในมีหลอด ยู วี ด้วยนะครับนะตัวนี้จะไว้สำหรับ เขาบอกว่ามันจะฆ่าพวกเอ่อ อะไรตะไคร่น้ำนะมันจะทำให้น้ำใสไอ้น้ำเขียวๆบางทีมันเจอแดดแล้วมันสังเคราะห์แสงไงนะครับ นะตอนนี้ก็ถือว่าเฮ้ย โอเคใช้ได้เลยนะครับนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะเยี่ยมแจ๋วมากเลยนะครับก็หลังจากนี้ก็จะมีบ่ออนุบาลพักปลาละนะครับหลังจากที่ไปตกปลามาได้ใช่ไหม ก็เอามาทิ้งไว้ในบ่อนี้เลี้ยงไว้นะจนกว่ามันจะแข็งแรงเสร็จแล้วค่อยจับจากบ่อนี้ย้ายลงไป ทิ้งอ่าย้ายลงไปไว้ในบ่อที่ บ่อหลักต่อไปนะต่อไปตัวนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนผมอาจจะเลี้ยงพวกซื้อ ปลาตัวเล็กมาอนุบาล อย่างเช่นพวกปลาในปลาเกาโฮยี่สกนวลจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะเลี้ยงเล็กๆประมาณสักเดือนสองเดือนพอมันไซส์ได้ใหญ่หน่อยนึงมันหนีแบบพวกสัตว์นักล่าแล้วเราก็จะได้จับไปปล่อย คิดว่าถังนี้น่าจะเลี้ยงได้อยู่ประมาณร้อยตัว นะตัวเล็กนะร้อยตัวน่าจะสบายๆนะครับโอเคจัดมุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังบ้านพอดีตรงนี้นะ ก็สิ่งที่ขาดไปเดี๋ยวจะต้องซื้อเต็นท์นะ ซื้อเต็นท์มาคุมอีกชั้นหนึ่งป้องกันแสงแดดลงนะครับไม่งั้นกลัวเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปแต่จริงๆตรงบริเวณนี้มันจะโดนแสงแดดแค่ประมาณ สามชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อเต็นท์มานะเผื่อว่าจะได้คุมพวกอุปกรณ์ตรงนี้บ้างนะจะได้ไม่ต้องโดนแดด ตอนนี้ก็เป็นแบบโมบายไปก่อนนะก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะอันนี้ย้ายเรียบร้อยแล้วนะเวลานี้ก็ปล่อยน้ำเดี๋ยวตรงนี้จะต้องไปซื้อท่อสายยางนะ แล้วก็เวลาปล่อยก็ให้มันไหลลงไปที่ดินเลยไม่ให้มันมาลงที่พื้นนะครับนะไม่งั้นจะสกปรกเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปซื้ออ่าข้อต่อแล้วก็ใส่สายยางนะ แล้วเดี๋ยวก็ ยึดไว้ตรงนี้แหละนะไว้ถ่ายลงก็ง่ายดีนะครับ ตอนนี้ก็ วนน้ำไปก่อนนะครับ นะกรองวนน้ำไปก่อนเพราะว่ามันจะมีเกลือนะเออเกลือมันยังละลายไม่หมดนะน่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาปลามาลงครับผมโอ้โคตรดีเลยปลาไปแล้วครับสวัสดีครับ